สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้พี่เบิร์ดเก็บข้อสอบมาฝากกันสักหนึ่งข้อครับผมเป็นข้อสอบช้างเผือกเนาะ ข้อสอบข้อนี้ก็แบ่งปันมาจากคอร์สเทพคณิตพิชิตเตรียมทหาร4เหล่าทัพครับผมโอเค มาดูเทคนิคการเทียบตัวแปรกันแล้วกันเนาะโอเคมาดูกัน19บอกว่า ตัวประกอบ1เนี่ยเป็นแบบนี้ จงหาค่า a บวก b บวก c ก็คือการใช้การเทียบสัมประสิทธิ์ปกติโอเคไหม วิธีการทำก็ไม่มีอะไรครับกระจายเข้าไป กระจายเข้าไปอ่ะกระจายเข้าเนี่ยต้องกระจายทุกตัวเนาะกระจายทุกตัวกระจายทุกตัว กระจายทุกตัว โอเค กระจายเข้าไปครับอันแรกก็จะเป็น a แล้วก็ c ถูกป่ะ x คูณ x เป็น x กำลังสองแล้วก็ y แบบนี้ โอเค ตัวที่2ก็เป็นอะไรครับลบก็คือลบเนาะเป็น axy บวกด้วย a แล้วก็ b แล้วก็ x กำลังสอง กระจาย4เข้าไปครับลบ4กระจายเข้าไปก็คือลบ4 c x y ลบ 4y แล้วก็ ตัวลบลบเป็นบวกเนาะโทษทีตัวนี้เป็นบวกเนาะแล้วก็ ลบ 4bx เท่ากับไอ้ก้อนข้างบนก็ไว้เทียบกัน เทียบกันเลยx กำลังสอง y ครับเราก็ไปดูครับ x กำลังสอง y คือ15เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วครับ ac เนี่ย เท่ากับ15โอเคไหม <coughs> เทียบตัวไหนอีกดี ดูซิไล่ไป y x กำลังสอง ตึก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 นี่ดีกว่าเนาะ 4y 4y ไม่ได้ช่วยอะไรเลย x มีตัวเดียวไหมดูซิ x มีตัวเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บไล่ไปครับ x มีตัวเดียวเนี่ย x มีตัวเดียวก็จบแล้วครับได้มาแล้ว เราจะได้เป็น 4b เท่ากับ16ถูกปะ 4b เท่ากับ16เพราะฉะนั้นเราจะได้ b เท่ากับ4ออกมา b เป็น4ตัวนี้เป็น4ปึ๊บบวกเข้าไป ตรงไหนอีกครับไล่ไปครับ x y x y มี2อันไม่เอา ตัวนี้ x y ตัวนี้ x y มี2อัน แล้วก็ x กำลังสองมีกี่อันครับตัวนี้มี a b x กำลังสองถูกป่ะ x กำลังสองมีตัวเดียวเนาะ แสดงว่า ab เท่ากับ20 b คือ4แสดงว่า a ก็คือ5โอเคพอ a เป็น5ครับตัวนี้เนาะเลื่อนหน่อย a เป็น5แสดงว่าตัวนี้เป็น5ย้ายข้างไปหาร c เราก็เลยได้3นั่นเอง โอเคป่ะ ที่เหลือก็แทนค่าเข้าไปจบแล้วครับ a เป็น 5 b เป็น 4 c เป็น 3 ก็ได้9บวก3เป็น 12 ก็จบช้างเผือก เห็นป่ะ การใช้เทียบสัมประสิทธิ์ก็ไม่มีอะไร ข้อนี้ก็แป๊บเดียวเนาะ ก็เทียบให้ดีว่าเราจะใช้ตรงไหนดี แต่ถ้าเราดันไปใช้ตรง x y ตรงนี้มันก็จะมีอีก 2 ตัว เราก็ต้องดูให้ดีเนาะ ก็จะเป็นลบ a แล้วก็ลบ c ถึงจะไปเท่ากับตรงนู้นนั่นเอง โอเค ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นั่นเองเนาะ ก็ เตรียมตัวสอบให้ดี ช้างเผือกสนามแรกสำหรับน้องที่จะสอบเตรียมทหารผ่านไปเนาะ แล้วก็ อีกไม่กี่เดือนก็จะสอบเตรียมทหาร แล้วก็ใครที่จะสอบก็เตรียมตัวให้ดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ โค้งสุดท้าย ไม่ต้องแข่งกับใครหรอกครับ ก็แข่งเฉพาะกับตัวเราเองให้เราสามารถเก่งขึ้นแล้วก็ดีขึ้น มุ่งมั่นขึ้นพัฒนาขึ้น สุดท้ายก็จะเข้าเส้นชัยเนาะ อย่าเป็นกระต่ายที่วิ่งมาตลอดแล้วไปชะล่าใจ เผลอหลับก็โดนเต่าแซงได้นั่นเองเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่เตรียมตัวสอบครับผม โอเค ใครที่อยากจะติวเข้มก็แนะนำคอร์สออนไลน์ของพี่คอร์สเทพคณิตพิชิตเตรียมทหาร4เหล่าทัพได้เลย แล้วก็ไอในคอร์สเนี่ยน้องที่ติวก็บอกมาว่าข้อสอบก็เหมือนกับในคอร์สที่พี่นั่นแหละ เพราะว่าต้องบอกแบบนี้ครับ ข้อสอบมันเนี่ยมันจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ มันจะวนไปวนไปเวียนมาอยู่นั่นแหละ มันไม่หนีไปไหนจากข้อสอบเก่าๆนั่นเอง โอเค ใครสนใจก็มาพูดคุยกันได้เลยครับผม คลิปนี้ก็เก็บมาฝากประมาณนี้ครับ